ข้อที่สาม ในเวลาเที่ยงวันของวันหนึ่ง ปลื้มรู้สึกว่าบรรยากาศนั้นมืดลงผิดปกติ เมื่อมองไปที่ดวงอาทิตย์ ปลื้มพบว่ามีเงามืดบนดวงอาทิตย์บางส่วน เหตุการณ์ดังกล่าวที่ปลื้มพบนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุใด ข้อหนึ่ง เงาของดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ ข้อสอง เงาของดวงอาทิตย์บังดวงจันทร์ ข้อสาม เงาของโลกบังดวงจันทร์ ข้อสี่ เงาของโลกบังดวงอาทิตย์ ข้อที่ถูกต้องในข้อนี้นะคะ ก็คือเงาของดวงจันทร์ไปบดบังดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ เราเรียกว่าการเกิดสุริยุปราคาค่ะ การเกิดสุริยุปราคานั้นเกิดจากโลกนะคะ และดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งดวงจันทร์นะคะจะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก ทำให้เงาของดวงจันทร์นะคะ ไปปรากฏบนโลก คนบนโลกที่อยู่บริเวณเงาของดวงจันทร์นั้น จะมองเห็นดวงอาทิตย์นะคะ มืดลงไปชั่วขณะหนึ่งค่ะ นี่คือภาพตัวอย่างนะคะ การเกิดสุริยุปราคาในแบบต่างๆค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่าดวงจันทร์นะคะ จะมีเส้นขนานในระนาบเดียวกันกับดวงอาทิตย์และโลกเลยนะคะ นี่คือภาพตัวอย่างนะคะ สุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาวงแหวน และสุริยุปราคาบางส่วนค่ะ
ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆดู จะได้มีความรู้ด้วยกันนะคะ